ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้ไปจับไอ้แมวที่เขาเอามาปล่อยนะคะ มันหนีหมาเข้ามาอยู่ในเล้าเป็ดค่ะพี่น้อง ก็เลยไปจับมันมาไว้ก่อน เพื่อหาบ้านให้ค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าไผใจร้ายค่ะพี่น้อง เอาแมวมาปล่อยค่ะ ฮ้องซะนี้ล่ะ นี่ล่ะค่ะ น้องน่าสงสารค่ะพี่น้อง น้องสีดำค่ะ ไอ้ตรงที่เฮาอยู่มีคนเอาแมวมาปล่อยประจำค่ะพี่น้อง บ่รู้เขาคิดซะใด ทั้งๆ ที่เขาเห็นหมาบ้านเฮาหลายอยู่เด้พี่น้อง แต่เขาก็เอามาปล่อย ไอ้มีหลายคอกแล้วค่ะ คือว่าจับมาไว้ก็หาบ้านให้เพิ่นไปได้หลายโตแล้วค่ะพี่น้อง ตัวนี้กัน อีขอให้เพิ่นเลี้ยงให้อยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าสงสารน้องเขาค่ะ เอามาปล่อยได้สองมื้อแล้วค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าสหาเอามาปล่อย ไปหาแล้วเขาแล่นหนีอะค่ะ ไปจับแล้วเขาแล่นหนี พอดีมื้อเช้านี้เข้ามาอยู่ในเล้าเป็ดก็เลยย่างไปอุ้มเอามาค่ะ สงสัยหิวหลายค่ะพี่น้อง หิวหลายแล้วล่ะ นี่ล่ะค่ะ คนใจร้ายเอาแมวมาปล่อยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เขาก็อีฮ้องอยู่ซะนี้ล่ะค่ะ ได้ยินเสียงอยู่ เนื่องจากไอ้มื้อวันพฤหัสมันเป็นตอนกลางคืนค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าแล่นตามหา <laughs> บ่กล้าอันหาค่ะ เข้าไปอยู่ เข้าไปหลบอยู่ใดบ่รู้ค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าตามหาหลายค่ะ ย้านงู เพราะว่าเป็นตอนกลางคืนค่ะ ถึงร้านอาหารอีหลาย ถึงไฟอีหลายปานใดก็ซ่างค่ะพี่น้อง บ่กล้าตามหา แล้วมื้อเช้าของมื้อวานนี้ก็ตามหากันอยู่ค่ะ แต่น้องก็บ่ฮ้องค่ะพี่น้อง น้องอีฮ้องแต่ตอนกลางคืน สงสัยมื้อนี้หิวหลายค่ะพี่น้อง ก็เลยฮ้องตอนกลางวัน แล้วก็เขาก็เข้าไปอยู่ในเล้าเป็ด สงสัยไปอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ล่ะค่ะ ไปให้อาหารเป็ดแล้วเห็นน้องเขาก็เลยจับน้องเข้ามาค่ะพี่น้อง น้องเขาน่าฮักอยู่เด้ ฮ้องเสียงดังค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้ยินแล้วพอดีช่างมาทำกำแพงหน้าบ้าน ถามช่าง หลบเด้ค่ะ บ่แม่นบ่หลบเด้ค่ะ เขาไปอยู่ในเล้าเป็ดก็ได้ แอบอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วช่างเพิ่นหาซอย บ่แม่นว่าหาผู้เดียวหรอกล่ะ ขอบคุณช่างเด้อค่ะที่หาซอย อันน่าจะต้องไปซื้ออาหารเปียกมาให้กินก่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นย้าน เพิ่นเข้ามุมไปแล้วค่ะ เพิ่นย้าน ค่ะพี่น้อง แต่เหลือโตนเพิ่นหลายเนาะ เพิ่นมาอยู่ซะนี่ก็ได้ เดี๋ยวอีลองหาบ้านให้เพิ่นเบิ่งค่ะ ถ้าหาบ้านบ่ได้ก็คืออีเลี้ยงเอง เพราะว่ามะยมหั้นก็เป็นแมวที่เพิ่นเอามาปล่อยตรงนี้นี่แหละค่ะ มะยมแมวของเฮานะคะ แต่ตาหวานแท้ซื้อเอาค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าบ่มีไผเอาไปเลี้ยงก็คืออีได้เลี้ยงเอาค่ะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งบ่เป็นพร้อมค่ะว่าตัวผู้หรือตัวเมีย จะต้องถ้าเป็นไอ้นั่นก็ต้องทำหมันค่ะพี่น้อง ต้องทำหมันให้เขาค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าบ่มีไผเลี้ยงก็คืออีเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องคนเอาแมวมาปล่อยให้พี่น้องฟังเนาะ ค่ะพี่น้อง เบิ่งตามัน แต่เหลือโตนค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ พี่น้องไปหาซื้ออาหารเปียกมาให้เขากินก่อน ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ